ภาษามือสื่อใจ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักคำศัพท์พื้นฐานในการใช้ภาษามือ ตอน ความรู้สึกไร้คำพูด ท่าที่หนึ่ง รัก มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ รัก ท่าที่สอง เป็นห่วง มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ เป็นห่วง ท่าที่สาม คิดถึง มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ คิดถึง ท่าที่สี่ โกรธ มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ โกรธ ท่าที่ห้า ภูมิใจ มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ ภูมิใจ ท่าที่หก กลัว มาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ กลัว ภาษามือสื่อใจในตอนที่สองก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้รับสาระความรู้และนำไปใช้ประโยชน์กันนะคะ สำหรับรายการภาษามือสื่อใจในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ